ที่พระท่านสอนเด็กวัดคนหนึ่ง โดนกล่าวหาว่าขโมยของ เด็กวัดเสียใจเล่าให้หลวงตาฟังว่า ตนไม่ได้ขโมยของ แม้ตนจะแต่งตัวไม่ดี ผอมแห้งสกปรก แต่ตนไม่ได้เป็นผู้ขโมย แต่ใครๆพอเห็นตนต่างหาว่าตนเป็นผู้ขโมย แม้จับคนร้ายได้แล้ว แต่ไม่มีใครคิดขอโทษตนเลย กลับพูดว่าว่าตนสกปรกและดูเหมือนโจร หลวงตาจึงว่า คนเรามีคนสามคนอยู่ในตัวเอง คนที่หนึ่ง คนที่เราฝันอยากเป็น คนที่สอง คนที่เราเป็น คนที่สามคือคนที่คนอื่นมองว่าเราเป็น คนที่หนึ่งมีเอาไว้หล่อเลี้ยงหัวใจ ตัวเราเอง คนที่สองคือตัวเรา ปัจจุบันที่เรารู้ดีว่าเราเป็นคนเช่นไร คนที่สามคือตัวเราในมุมมองผู้อื่น ซึ่งคนอื่นใช้ตัวเขาเองเป็นคนตัดสิน หากเขาตัดสินเราเป็นผู้สกปรก เป็นโจร โดยไม่ได้เคยรู้จักตัวเราโดยแท้จริง ไม่เคยพูดคุยกับเรา นั่นก็เพราะตัวเขาเองในจิตใจมีแต่สิ่งโสโครก จิตใจมืดดำจนไม่สามารถมองผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ เขาเอาตัวเขามาตัดสินว่าถ้าเขาเป็นเขาก็จะขโมย จะทำสิ่งชั่วช้านั้นได้อย่างง่ายดาย หากเขามองเราเป็นผู้ร่าน แหลกเหลว ก็เพราะตัวเขาอยากเป็นผู้ร่านแหลกเหลว แต่เขาเป็นไม่ได้จึงยัดตัวเขาไปให้หญิงผู้อื่น หากเขามองเราเข้าใจยาก ก็เพราะตัวเขาเป็นผู้ไม่อยากเข้าใจใคร หากเขามองเราขี้เหนียว เพราะเขาก็ไม่เคยแบ่งปันใครโดยไม่คิดเสียดาย หากเขามองเราพูดมากน่ารำคาญ ก็เพราะตัวเขาเป็นผู้ไม่เคยฟังใครได้รู้เรื่อง สุดท้ายหากเราเห็นว่าเขามองเราเป็นแบบนั้น แล้วเราโกรธเขา ก็เพราะเราใจไม่กว้าง รับการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ได้ เขามองเราที่ภายนอกไม่ได้รู้จักเรา เราไม่รู้จักเขา ก็จงอย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจ แม้คนอื่นมองเราผิด แต่ตัวเราที่รู้จักตัวเราดีที่สุด หากมองตัวเองผิดไป ก็จะกลายเป็นเราอคติกับตัวเอง และจะทำให้ตัวเองดีไม่ได้